สวัสดีครับ เรามาอยู่กันที่ Avanza อีกแล้ว ช่วงนี้ Avanza เยอะเพราะว่าใกล้ปีใหม่ เป็นสินค้าขายดี ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม นะฮะ ก็คือ Minor Change แล้ว เป็นตัว Minor Change นะครับ เป็นตัวแรก เป็นตัวท็อป หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ก็จะแพงหน่อย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เพราะมันปี สองพันสิบสาม Minor Change ตัวไม่ change เราก็ขายแสนแปดแสนเก้านะฮะ อันนี้ก็เพิ่มไป สี่หมื่น ได้ change แล้ว ก็ไม่แพงนะฮะ ก็ไม่แพง เป็นตัวท็อปด้วย หนึ่งจุดห้า เอส ตัวท็อป Avanza นะฮะ Avanza หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบสาม Minor Change นะฮะ หนึ่งจุดห้า ประหยัดประหยัดนะฮะ โตโยต้าด้วย รักษาง่าย เจ็ดที่นั่ง ไปทะเลไปไหนมาไหน ญาติพี่น้องนี่ประหยัดด้วยเครื่องพันห้านะฮะ ไม่ใช่ไม่ต้องแบกเครื่องใหญ่ น้ำหนักรถก็ไม่ไม่หนักนะฮะ ก็สะดวกสบายไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะครับ ความยาวก็เท่ากับรถเก๋งไซส์กลางทั่วไปนะครับ แต่คุณได้ความจุของเบาะหรือว่าที่นั่งของผู้โดยสารที่แบบค่อนข้างที่จะหลายคนนะฮะ สมมติว่าจะไปกันห้าคนหกคนเจ็ดคน หรือว่าอะไรอย่างน้อยๆห้องเก็บสัมภาระหรือว่าพื้นที่นั่งใช้สอยก็จำนวนได้เยอะมากขึ้น แล้วก็ไม่กว้างจนเกินไปไอ้ไม่ตัวรถไม่ได้ใหญ่เกินเกินไปหาที่จอดยากอย่างนั้นไม่ไม่ใช่ อันนี้เหมาะเหมาะสำหรับครอบครัวนะฮะ ครอบครัวนักเดินทางหรือว่านานๆออกไปไหนทีหรือว่าไม่ได้ออกไปไหนเราก็ใช้ในเมืองได้นะฮะ ไม่ต้องแบกน้ำหนักตลอดเวลา ตัวนี้นี่ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปไหนเที่ยวไหนไกลๆเราใช้ในเมืองก็ประหยัดเพราะว่ามัน หนึ่งจุดห้า นะฮะ เพราะเครื่อง หนึ่งจุดห้า ถึงเวลาจะไปเที่ยวเอ้ยไปเที่ยวเว้ย เพื่อนๆต้องเรียกเราแน่นอน เพราะเรามีรถเจ็ดที่นั่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถเก๋งกัน เป็นรถเก๋งกัน เป็นกระบะกัน จะไปกันทีก็ต้องไปสามคัน บ้านหนึ่งก็ต้องขับรถไปสามคัน เสียค่าน้ำมัน คันละพันก็สามพัน ไปกลับอีกสามพัน หกพัน ไปมาปุ๊บไปคันนี้คันเดียวได้เลย ค่าน้ำมันไปกลับ สองพัน บาท แต่เราจริงๆต้องไปสามคัน นี่ไปแค่คันเดียวคุ้มเลยนะฮะ เราขาย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าก็จะผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาท หก ปีนะฮะ หก ปี สี่พัน กว่านะฮะ ตัวท็อปก็จะเป็นยังไง ตัวท็อปก็จะเป็น Airbag ABS พวงมาลัย multifunction นะฮะ ไมล์คันนี้แสนเจ็ด แสนเจ็ดก็ไม่เยอะ เพราะปกติมาตรฐานคือปีละ สองหมื่น โลนะฮะ ของรถที่ใช้ในประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเมืองเขาเล็กนะฮะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปเทียบกับเขา รถญี่ปุ่นนี่ทุกคันนี่ไม่เกิน หนึ่งแสน โล เพราะว่าเมืองเขาเล็ก เขาไม่ได้ขับไปไหนไกลนะฮะ เขาซื้อกับข้าวไปข้ามเมืองนี่นี่หน่อย บ้านเรานี่พันกิโล เหนือใต้ตั้งเท่าไหร่อ่ะ เหนือใต้พันหกร้อยกิโลนะฮะ ก็เป็นธรรมดา Airbag ABS พวงมาลัย multifunction นะฮะ เกียร์อัตโนมัติ เกียร์ออโต้นะฮะ เบาะกำมะหยี่ภายในเราฟอกหมดนะครับ แอร์นี่มีทั้งหมด มีแอร์หน้าแอร์หลังหมดนะฮะ มีแอร์หน้าแอร์หลัง มีแอร์หน้าแอร์หลังนะฮะเบาะพับได้ขึ้นลงสะดวกทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ พับเก็บครับขนของได้นะฮะ ก็ได้แปดที่นั่งถ้าเล็กๆเด็กๆนะฮะก็มีแอร์หลังด้วยนะฮะแอร์หลังเห็นไหมฮะแอร์หลัง แอร์หลังเปิดปิดแยกนะฮะใครจะเปิดก็เปิดไม่เปิดก็ปิดนะฮะแค่นั้นเองกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ทะเบียนกรุงเทพเอกสารพร้อมโอนนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหมของเราก็ออกรถจ่าย สามพัน บาทช่วยค่าประกันค่าจัดค่าโอนหน่อย นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ขายแพงถ้าเราขายแพงนี่คุณเอ้ยออกรถบาทเดียวพอ เออคันนี้จัดได้ สองแสนแปดหมื่น นะ แต่เราไม่ขายไงเราขาย สองแสนห้าหมื่น พอ นะฮะเพราะว่าลูกค้าจะผ่อนแพงผมนี่จะไม่กล้าน้อยแต่ทั้งเต็นท์นี่แม้แทบจะไม่มีรถที่ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน แปดพัน นะน้อยนะฮะน้อยนะครับด้านซ้ายก็เหมือนกับด้านขวานะขึ้นลงได้สะดวกนะครับ ก็ ด้านซ้ายก็เหมือนกันนะฮะเบาะกำมะหยี่สะอาดสะอาดนะฮะสะอาดสะอาด แอร์เย็นเจี๊ยบโตต้าไม่ต้องกลัวแอร์เย็นแน่นอนนะฮะก็ ตัวนี้ก็จะผ่อน สี่พัน กว่าบาทนะ สี่พัน ปลายๆนะครับ สี่พัน ปลายๆก็ไม่เยอะนะฮะผมจะเน้นเลยใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่จะรู้เลยว่าเต็นท์นี้แม่งขายรถถูกว่ะเฮ้ยแม่งผ่อนไม่แพงว่ะเฮ้ยผ่อนไหวว่ะเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอถูกเหรอ เมื่อกี้ลูกค้าไปดูซูบารุ ลูกค้าไปดูซูบารุอีกเต็นท์หนึ่งมา บอกว่าเขาขายสามแสนแปด ผมบอกให้ราคาทุนเลย สามแสนพอเพราะมันอยู่กับเรานานแล้ว รถพวกนี้เราอยู่กับเราหลายเดือนนี่เราจะ เราจะต้องดันออกนะฮะเราจะต้องดันออกนะฮะเพื่อไปซื้อรถคันใหม่ๆนะครับ